ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันตลอดนะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกคลิปนะครับ วันนี้พามาเมือง ไซง่อนร้อยนะครับวัยสามเดือนนะครับ วัยสามเดือนครับ ไซง่อนร้อยวัยสามเดือนครับวัยกำลังซนครับวัยกำลังกินครับ ตอนเช้าๆครับ ให้อาหารก่อนไปทำงานครับ ได้อัปเดตให้พี่น้องได้ชมนะครับ ไซง่อนร้อยวัยสามเดือนครับ ตอนนี้ปล่อยลงของอนุบาลดินนะครับ เรียนดินดินอย่างนั้นครับ สวยๆบึกๆครับโครงสร้างดีครับกระดูกดีครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ฝากติดตามนะครับฝาก ติดตามกันนำนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ติดตามกันและคือขอบคุณที่รับชมนะครับทุกคลิป สำหรับคลิปนี้พามาชมนะครับ ไซง่อนร้อยวัยสามเดือนครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ